ไม่ได้กลับมาที่นี่นานมากแล้ว ตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าแถวนี้นะโจรเยอะ
อ้าว แล้วยังจะไปเที่ยวอีกเหรอ
มันนานมามากแล้ว ตอนนี้คงปลอดภัยแล้วแหละ
แล้วนี่กำลังจะไปไหนกันนี่
หาที่ทานข้าวในเมืองซะหน่อยดีกว่า พอดีว่าเริ่มหิวแล้วอะ
เจอนักท่องเที่ยวหนึ่งรายทราบเดาเปลี่ยน คนเลี้ยงแพะแบกปืนด้วยนั่นนะ
เอาไว้ป้องกันทรัพย์สินละมั้ง
เออ
โอเค โอเคเราจะไปนี่แหละ อาหารร้านนี้น่าอร่อย
เออ
สวัสดีครับ
จองไว้หนึ่งโต๊ะครับ
ยินดีครับผม อาหารสองชุดกับน้ำชาสองชุดนะครับ รอสักครู่ครับผม
ตรงนั้น หยุดนี่คือการปล้น เอาของมีค่าออกมาให้หมด
โอ้ย เปิดร้านตั้งแต่เช้า ลูกค้ามีอยู่สองคนเอง ไหนจะมีค่าน้ำค่าไฟอีก เมียจะมาปนกันจริงๆนะเหรอ
มึงพอจะมีสัก8,000ไหมเดี๋ยวกูโอนให้
มีดิ
ก็เอามาเลย เอา8,000นี่ไปแล้วอยู่เงียบๆอย่าตุกติกอย่าส่งเสียงโอเคไหม
โอเค ค่อยคุยกันได้หน่อย
นี่แล้วไอ้โต้ซ้ายสุดนั่นใคร
อ๋อ นั่นน่ะนักท่องเที่ยวนะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เอง
นักท่องเที่ยวงั้นหรือ
หมูที่นี่เนื้อนุ่มดีหนอ
หยุด นี่คือการปล้น มีของมีค่าส่งมาให้หมดถ้าไม่อยากเจ็บตัว นั่นไงไหนว่าปลอดภัยละตาแก
คนจะมาเที่ยวสนุกสนุกยังจะมาปล้นอีกเหรอ
อย่าขัดขืนถ้าไม่อยากเป็นผีที่นี่ ตามเรามาเราจะปลอดภัย
ให้คันนี้หรือเปล่า
ตูขับคันนี้ ตูจะมาปล้นพวกเองเหรอ คิดบ้างสิถามอะไรอ่ะ รีบขึ้นไปซะ ก่อนจะเจ็บตัว
โอเค โอเค กำลังจะไปนี่แหละ
จะคิดตุกติกนะเว้ย
เปิดแอร์หน่อยได้ไหม รู้สึกเครียดนะเปิดเพลงให้ฟังหน่อยสิ
สั่งกันสักขนาดเนี้ยมาขับเองเลยดีไหม อย่าคิดตุกติกนะเว้ย
โอเค โอเค
อ่ะถึงละรีบเข้าไปซะ เราจะจับพวกเองไว้เป็นตัวประกัน อย่าคิดแม้แต่จะหนีไปไหนข้านะไม่ใช่โจรกระจอกง่อยๆธรรมดานะเว้ยบอกไว้ก่อนเพราะแถบนี้นะพวกข้ารู้จักภูมิประเทศเป็นอย่างดีแต่ถ้าเองหนีไปได้ และถ้าเราเจอกันอีกครั้งละก็ข้าขอไม่รับรองความปลอดภัยของพวกเองเป็นอย่างแน่ ฉันว่ามันจะปล่อยเราเมื่อไหร่กันเนี่ย
ก็จนกว่ามันจะได้เงินประกันนั่นแหละ
ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้วนะทำไงดีล่ะ
ฉันเอาที่ขุดหินมาด้วยนะเดี๋ยวจะลองขุดกำแพงดูนะ
เออดี เดี๋ยวนะนั่นรถถังเหรอ
น่าจะใช่นะ
เราใช้รถถังคันนี้หนีไปได้ไหม
คิดว่าได้อยู่แหละ
เฮ้ยถึงเวลากินข้าวแล้ว เดี๋ยวนะนี่พวกแกทำอะไรลงไปเนี่ย เตรียมรอและระวัง ยิง
เหมือนเราจะขับออกมาจากรังโจรแล้วนะ
ต่อไปตาแกอย่าให้มันตามเรามาได้
โอเค
มันมาทางซ้าย
รถถังไม่น่าจะหนีรถนั้นทันนะเนี่ย
รีบขับออกไปที่เนินผาข้างหน้าเร็ว ขับต่อไปตาแก่อย่าให้มันตามเรามาได้
การมันเลย
ต่อไปตาแก่
โอเค
เออแล้วเราจะเอาไงต่อล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองก่อนละกัน
เออ